เอายัง สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องไม้ปากน้ำเกรียงไกรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องไม้จะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูรถเข้าใหม่นะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้นะคะ จะเป็น Honda City นะคะ ปี 2015 นะคะ คันนี้เป็นตัว V เนาะสีขาวสียอดฮิตนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะคะล้อนะคะเป็นล้อเดิมนะคะล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าใหม่เอี่ยมเลยนะคะ แท้จากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะลูกค้าค่ะ
ตอนนี้
นี่นะคะภายในนะคะจะเป็นกระจกไฟฟ้านะจ๊ะ
สมาคมบอล นะฮะ ก็บอกว่า
พวงมาลัยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ
ฟุตบอลทีมชาติของเรา
ดูหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะ
นะครับ ก็จะได้ เจอทีม ตา
วิทยุเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะเป็นตัว
ในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนหน้านะครับ
V เนาะ
งานนี้ทาง
ภายในนี้นะคะเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะเบาะผ้านะคะ
สมาคม ฟุตบอลจะให้ มาโน่โพลกิ้ง
สบายนุ่มมากๆเลยนะคะคันนี้แถมกว้างขวางเลยนะคะ
นะครับ ที่เพิ่งประกาศ ลาจากทรูแบงคอก
ผ่อนเบาๆเลยนะคะคันนี้ออกรถวันนี้นะคะ
มา
น้องไม้แถมโปรโมชั่นให้นะคะ
ก็ confirm ละ ว่ามาโน่เนี่ยถามสั้นๆเลย
โปรโมชั่นช่วยค่างวดนะคะและผ่อน 0% 6 เดือนนะคะ
have เยอะๆนะ
เหลือผ่อนเพียงแค่เดือนละ
อย่าแฮปนิดหน่อยหรือมาคุย
4,000 บาทเท่านั้นนะคะ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะหากลูกค้าสนใจนะคะ สามารถนะคะ โทรหาน้องไม้นะคะ ได้ที่เบอร์ 0993256000 นะคะ รอรับสายอยู่นะจ๊ะลูกค้าจ๋าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย